สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sek Food and DIY นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำนมข้นหวานกันค่ะ ส่วนผสมก็มีแค่2อย่างเองนะคะ ก็ทำง่ายๆกันเลย เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ ค่ะ วันนี้เราก็จะใช้เป็นนมโรงเรียนนะคะ แบบง่ายๆกันเลย เราจะใช้ทั้งหมด4กล่องค่ะ กล่องนี้ก็ปริมาณ 200 ml นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็จะนำมา แกะ นะ แล้วใส่ไปในหม้อเลย ในกระทะเทฟลอนของเราก็เลยนะคะ เราใช้ทั้งหมด4กล่อง ของเรา 200 ml ก็ประมาณ 800 รวมแล้วก็ประมาณ 800 ml ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ 1ถ้วยครึ่งค่ะ 1ถ้วยตวงครึ่งนะคะ แล้วเราก็นำไปตั้งไฟค่ะ เราจะนำไปตั้งไฟกวนนะคะ จนกว่านมของเราจะข้นขึ้น เหนียวขึ้นนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปตั้งไฟเลยค่ะ ค่ะ ช่วงแรกเราก็จะใช้เป็นไฟกลางก่อนนะคะ ในการต้มค่ะ พอมันเดือดแล้วนะคะ เราค่อยหรี่เป็นไฟอ่อนค่ะ แล้วก็หมั่นคนไปเรื่อยๆค่ะ อย่าให้นมมันเดือดจนเกินไปค่ะ เดี๋ยวนมมันจะ คือแตก เขาเรียกว่าแตกมันค่ะ พอให้มันเดือดอุ่นๆนะคะ ประมาณว่าไม่ต้องเดือดมากจนเกินไป แล้วค่อยหรี่เป็นไฟอ่อนนะ หมั่นคนไปเรื่อยๆค่ะ อย่าหยุดคนนะคะ เดี๋ยวมันจะไหม้ติดก้นหม้อได้ค่ะ ค่ะ ตอนนี้นมของเราก็จะเริ่มข้นแล้วนะคะ อันนี้ยังใช้ไม่ได้นะคะ เราต้อง เคี่ยวไปเรื่อยๆก่อนค่ะ เคี่ยวไปอีกสักพักนะคะ นี่ยังไม่ข้นเท่าไหร่นะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้นมข้นหวานของเราก็ข้นใช้ได้แล้วนะคะ ตามต้องการแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะปิดไฟเลยค่ะ แล้วก็พักให้ มันเย็นมันอุ่นก่อนนะ แล้วค่อยใส่ขวดโหลค่ะ สูตรนี้นะคะ เราจะไม่ใส่เบกกิ้งโซดาค่ะ เราก็จะทำแบบง่ายๆเลยนะคะ บางบ้านอาจจะไม่มีก็ไม่จำเป็นต้องใส่ ถ้าเกิดว่ามีก็ใส่ลงไปสักครึ่งช้อนชาก็ได้นะคะ วันนี้แอดไม่มีค่ะ ก็ไม่ต้องใส่ค่ะ แค่นี้พอเคี่ยวให้มันข้นๆประมาณนี้ใช้ได้แล้ว เดี๋ยวรอให้มันเย็นค่อยนำไปใส่ขวดโหลไว้ เก็บไว้ใส่ทาขนมปังก็ได้นะคะ หรือว่าจะไว้จิ้ม อย่างอื่นก็ได้ ตามขนมต่างๆก็ได้นะคะ ตามชอบเลย ไว้ให้ลูกทานก็ได้นะคะ แล้วก็นมโรงเรียนบางทีลูกๆทานก็ไม่หมดก็นำมาทำแบบนี้ได้เลยนะคะ ก็จะเป็นอีกเมนูหนึ่งไว้สำหรับให้เด็กๆทานในช่วงปิดเทอมค่ะ ช่วงนี้ ลูกๆอาจจะไม่ได้ออกไปไหน ก็ทำแบบนี้ค่ะ ติดไว้ในตู้เย็นค่ะ ไว้ให้ลูกๆทานค่ะอันนี้ลูกๆชอบมากเลยนะคะเดี๋ยวเราก็ให้มันอุ่นก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันอีกทีค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราก็จะมาเทกันเลยค่ะ
ค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนมข้นหวานของเรานะคะก็ทำง่ายๆกันเลยนะคะส่วนผสมก็มีแค่2อย่างเองค่ะคือนมโรงเรียนหรือว่านมรสจืดนะคะแล้วก็น้ำตาลทรายเท่านั้นเองก็ทำง่ายๆกันเลยเพื่อนๆก็ลองไปทำทานกันดูนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ